สวัสดีครับ มีน้องปอมมานะครับ น้องปอมมีทั้งหมด มีมากกว่านี้นะ มาดูได้นะครับ อันนี้จะเป็นสีแฟนซีนะครับ สีแฟนซีอ๋ออันนี้จะเป็นสีครีมนะครับ ออกขาวนะครับ เป็นน้องผู้หญิงนะครับ อายุ 2 เดือนครึ่งทำวัคซีนแล้วก็ถ่ายพยาธิแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องผู้หญิงเหมือนกันนะครับ สีส้มนะครับ อันนี้น้องผู้หญิงทำวัคซีนแล้วก็ถ่ายพยาธิแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งน้องแฟนซีนะครับ ที่วิ่งวิ่งหูน้ำตาลน้ำตาลนั่นสีแฟนซีก็เป็นน้องผู้ชายนะครับ ถ้าใครสนใจอ๋ออายุ 2 เดือนครึ่งเหมือนกันนะครับทำวัคซีนและถ่ายพยาธิแล้ว ถ้าใครสนใจทักมานะครับ เดี๋ยวส่ง location ไปให้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์น้องอยู่ป่าคลอกนะครับ เสาร์อาทิตย์แวะไปชมกันได้ที่ตลาดท้ายรถตลาดเจ้าฟ้านาคานะครับ ร้านเปิด 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เชิญไปได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ